ครับนี่คือต้นภูพานเทนะครับ ผมปลูกมาแล้วประมาณ 4 ปีนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ออกจั่นแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ คอยลุ้นนะครับว่าติดไหมครับ ที่สวนนี้ไม่ติดเลยครับออกมา2จั่น นี่ดูครับ สมบูรณ์มากครับนี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ ต้นภูพานเทนะครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับสมบูรณ์มากดูครับโอ้ ใหญ่มากครับต้นใหญ่มากนี่ ดูหน้าคนปลูกไหมครับดูหน้าคนปลูก <laughs> สวัสดีครับนี่หน้าคนปลูกนะครับ ชอบของแปลกๆครับ <laughs> ชอบของแปลกๆเนี่ย ลุ้นนะครับว่าจะติดไหมครับติดลูกที่สวนนี้ไม่ติดเลย นี่เราลุ้นจริงๆว่าจะติดไม่ติดนะครับ โอเคนะครับ